ที่ประชุมคณะอนุกรรมาธิการการศึกษาทบทวนการปฏิรูปกฎหมายได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องของเจ้าหน้าที่ต่างๆมาหารือทั้งนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มอบหมายให้พลเอกณัฐอินทรเจริญปลัดกระทรวงกลาโหมเข้าร่วมรับฟังข้อเสนอแนะและแนวทางการแก้ไขปัญหานอกจากนี้ยังมีการเชิญทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนเข้ามาหารือเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาเรื่องดังกล่าวด้วย นายชวลิตวิชยสุทธิ์ประธานคณะอนุกรรมาธิการได้แถลงภายหลังการประชุมว่าการประชุมวันนี้ได้แนวทางการนำเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมาธิการคณะใหญ่คือการให้อภัยผู้เสียหายการให้เกียรติพร้อมกับการเยียวยาผู้ที่เสียชีวิตและผู้ที่บาดเจ็บจากการชุมนุมโดยต้องปฏิบัติกับทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียมขณะที่การนิรโทษกรรมนั้นยังไม่ใช่ปัจจัยสำคัญเท่ากับว่าจะทำอย่างไรให้คนในชาติเกิดความปรองดองนอกจากนี้ยังมีการหารือถึงวิกฤตของประเทศในเรื่องของปัญหาโควิด สิบเก้า ที่เป็นปัญหาใหญ่คณะอนุกรรมาธิการต้องการให้ทุกฝ่ายนะครับเกิดความหลอมรวมและเกิดความสามัคคีกันโดยต้องอาศัยเวลาเป็นปัจจัยสำคัญในการแก้ไขปัญหาและจะต้องไม่ใช่ข้อขัดแย้งทางการเมืองมาเป็นปัญหาในการแก้ไขปัญหานี้เพื่อให้เศรษฐกิจและของประเทศไทยเดินหน้าไปอย่างมั่นคงได้ครับ
ปัจจัยเวลาเป็นสิ่งสำคัญมากว่า ปัญหาความขัดแย้งที่มีมาในอดีต ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บัดนี้เป็นเวลา สิบห้า ปีเนี่ย ทุกฝ่ายได้ ตกผลึกทางความคิดว่า ความเห็นต่าง ทางการเมือง ไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นส่วนสำคัญในอันที่จะสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองอย่างยั่งยืนตลอดไปทำอย่างไรถึงจะลดความเกลียดชังในแต่ละฝ่ายแล้วหันหน้ามาร่วมไม้ร่วมมือกัน